สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดีปีใหม่วันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ครับ มื้อนี้ผมได้นำเจ้าหมากรุกเนาะครับ สถานะนกฝึกครับนิ่งประมาณ 70% ครับ สีส่ง ไปให้พี่บอยนะครับนับรัดชนมืออยู่ใบพาดว่าปีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่บอยเพิ่นอยู่โคราชนะครับเพิ่นมาส่งของโยมเพื่อพ้นท่อง นะครับขากลับเพิ่นสิมาแวะรับเอานะครับ เจ้า หมากรุกนะครับ สถานะนะครับ เป็นนกฝึกนะครับ พี่น้อง เป็นนกสองกุกห้อยนะครับ เสียงเล็กไปกลางนะครับ พี่น้องนกตัวนี้มีค่าล่มนะครับมีค่าล่มนะครับ ผมเคย ลงในช่อง YouTube ทีหนึ่งแล้วล่ะครับ พร้อมกันครับ ตัว อีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนั้นผมแบ่งไปแล้วครับเมื่อวานแบ่งให้พี่เป็ก ไป อำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเมื่อวานนับรัดชนมือคือกันนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าหมากรุกครับพี่น้อง สิได้เดินทางไปคำคูนอยู่เมืองยาโมครับจังหวัดนครราชสีมาให้พี่บอยนะครับพี่บอยครับ ตัวนี้สิแบ่งพร้อมกรงนะครับ พี่น้อง ราคานก7ใบแดงนะครับ กรงนี่ขอเพิ่น150 บาทครับและเป็น850พร้อมกรงนะครับ ตอนนี้บ่ได้เสียค่าส่งนะครับนับรับอยู่ในจังหวัดนะครับผมกะสิเดินทางไปส่งให้นะครับ ครับพี่น้องเนี่ยครับตัวตนของ เจ้าหมากรุกครับพี่น้องครับสนับปีกที่ครับ สนับปีกที่ยิบเลยพี่น้องเอ้ย เป็นนกมีค่าล่มนะครับ นี่มีขัดนะครับ มีขัดมีขัด นะครับ ขันเพอเพออยู่ป่าอาจสิปล่อยคาล่มให้ฟังหลายนะครับแต่นี้บ่ท่านชัดปานไหนเป็นนกคู่เดียวครับ ได้มา อายุตอนนั้นอายุกงแค่3 เดือนนี่เป็นนกคู่เดียวเลยพี่น้องขันเดียวคู่เดียวเหียกเดียวแล้วครับ ป่าพ่อแต่อายุครบปีกะ เขาพะเนียดออกฝึกนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นเอาไปฝึกต่อเนี่ยคิดว่าสีเก่งอยู่ครับพี่น้องนกตัวนี้นะครับ แต่ผมนี่ หลังปีใหม่อาจสิได้ขยับขยายไปหางานนะครับบ่ได้มีเวลาอยู่บ้านปานใดช่วงนี้ก็สิแบ่งนกออกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ พี่น้องสนใจสามกุ๊ก สามกุ๊กหอยจังไดก็ ทักมาหาผมได้ครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับผมสิแบ่งอยู่ครับพี่น้องครับเป็นนกมงคลนะครับสามกุ๊กห้อยเป็นนก นุ่มครับพี่น้องเป็นนกนุ่มตอนใดมาเป็นนกลูกแก่ครับ นกสิเป็นเสียงกลางเต็มหมดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บ่ทันเต็มเสียงนะครับ ครับสำหรับเจ้าหมากรุกอะขออวยพรให้ไปคำไปคูนเด้อน้ำเจ้านายใหม่น้ำพี่บอยโคราช กะไปคำไปคูนน้ำเพลินคำหนาคูนหลังค้อนสองค้อนสามเด้อลูกหลาเด้อ ไปสั่งซื้อสั่งเสียงให้ค่ายให้ซุ่มนะครับ สิแบ่งไปพร้อมกงนี่แหละครับ พี่น้องสนใจดินเอียดเด้อครับเด้อดิน